นี่ครับเป็นไงครับ มีความเป็นระเบียบมีความเป็นขั้นตอนมาก หลวงพี่ครับตอนนี้เรากำลังไปไหนครับหลวงพี่
คือตอนนี้เราก็จะไปดูที่ หลวงพ่อร.5คือที่เป็นผู้สถาบันแต่งตั้งถวายนามเป็นนามพระองค์เป็นนามมหาลัย คือมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย
ครับผมกำลังเดินไปที่ตรงเป็นรูปปั้นของร.5นะครับ ที่นี่บอกเลยว่าเป็นมหาวิทยาลัยที่ร่มรื่นมาก เข้ามาเนี่ยก็คือมันจะเป็นความเป็นวัดมีความเป็นแบบว่าสงบแล้วก็ทุกมุมฉากกระเบื้องต่างๆจะเป็นสีเหลืองนะ Go2U ลุยทุก U รู้ให้จริงวันนี้นะครับตะวันนบินวิทย์นะครับจะพาทุกคนนะครับมาอยู่ที่มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยนะครับอยู่ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานั่นเองนะครับผมเป็นมหาวิทยาลัยสงฆ์นะครับ1ใน2ของประเทศไทยนะครับซึ่งวันนี้ผมจะพาทุกคนมาดูเลยว่าพระเนี่ยเขาเรียนยังไงบ้างแล้วก็มหาวิทยาลัยแห่งนี้นะครับไม่ใช่แค่พระที่เรียนนะนักศึกษาทั่วไปก็สามารถมาเรียนได้ไปดูครับว่ามหาวิทยาลัยแห่งนี้จะมีอะไรน่าสนใจบ้างไปครับผม
มหาวิทยาลัย มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยหรือมจร ก่อตั้งโดยได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว สถาปนาขึ้นถวายแด่คณะสงฆ์ฝ่ายมหานิกายครับ เป็นมหาวิทยาลัยคณะสงฆ์ไทย ที่เน้นการศึกษาวิชาพระพุทธศาสนา บูรณาการกับศาสตร์สมัยใหม่ ซึ่งฆราวาสแบบเราๆก็สามารถเรียนได้ด้วยครับ เพราะมีการเรียนการสอนทั้งคณะพุทธศาสตร์ คณะครุศาสตร์ คณะมนุษยศาสตร์ คณะสังคมศาสตร์ และยังมีวิทยาลัยพุทธศาสตร์นานาชาติ ให้พระสงฆ์จากต่างประเทศได้มาศึกษาอีกด้วยครับ บอกได้คำเดียวว่าอินเตอร์สุดๆ แต่ก่อนอื่นเลย ให้ตะวันพาทัวร์รอบมหาวิทยาลัยสงฆ์กันเลยดีกว่า ว่าจะเหมือนหรือแตกต่างกับมหาวิทยาลัยทั่วไปอย่างไรครับ
เริ่มต้นนะครับของมหาวิทยาลัยแห่งนี้นะครับก็คือรัชกาลที่5นะครับเป็นคนก่อตั้งมหาวิทยาลัยแห่งนี้นะครับซึ่งก่อตั้งมาได้ประมาณ130 กว่าปีนั่นเองนะครับซึ่งโหยาวนานมากๆและคณะแรกนะครับที่ก่อตั้งคือคณะพระพุทธศาสนานั่นเองครับ
ไม่ว่าจะมอไหน ทั่วทุกภาคของไทย เดี๋ยวพวกเราพาไป ให้ทุกคนได้รู้ ทั้งเรื่องเรียนกินเที่ยวหรือเที่ยวช่วยเดี๋ยวจัดให้ถ้าพร้อมแล้วก็ไปลุยทุก U รู้ให้จริง Go to you.
ตรงนี้นะครับรถเมย์มาแล้วนี่คือรถเมย์เฉพาะกิจนะครับซึ่งตามข้อมูลที่ผมได้รับมาเนี่ยคือรถเมย์เนี่ยจะมารับจากจุดหนึ่งมาที่มหาวิทยาลัยนะครับแต่ว่าผมยังไม่แน่ใจว่าเขารับจากจุดไหนมาผมมาสอบถามนักศึกษาที่ลงจากรถดีกว่าว่ามาจากไหนนะครับ นี่รถเมย์เฉพาะกิจเห็นไหม แต่ป้ายทะเบียนเป็นกรุงเทพนะ ดูแล้วน่าจะมาไกลครับ โอ้ ผมต้องสำรวมขึ้นมาทันทีเลย ครับ นี่เป็นพระนะครับพระสงฆ์เลยนะ นักศึกษาสวัสดีครับสวัสดีครับ เฮ้ยน้องครับ ขอสัมภาษณ์หน่อยได้ไหมอยากสอบถามข้อมูลมากเลยเฮ้ยถือไมค์ก่อนพี่ลืมเดี๋ยวเสียงไม่เข้ากล้อง
ได้ได้
ชื่ออะไรครับ
ชื่อแพรค่ะ
ชื่อน้องแพรมาจากไหนอ่ะ
อ๋อมาจากฟิลค่ะถ้าหนูนั่งรถเมล์มานะ
ฟิลคือฟิวเจอร์พาร์ครังสิตเหรอ
ฟิลจะปากรังสิตใช่ค่ะตรงท่ารถตู้
ถ้ารถคือรถเมล์คันนี้มาจากตรงนู้นเลยเหรอ
อันนี้เป็นสายจุดจักรค่ะเป็นสายสุดท้ายมีคันเดียวของหนูก็คือจะจอดตรง BTS หมอชิดแล้วก็ไล่มาเรื่อยๆ
อ๋อ
แล้วก็ของหนูจะขึ้นมาจากฟิล
โหแสดงว่าคันนี้มาจากกรุงเทพเลยครับต้นสายอยู่ตรงไหนอะรู้ไหมอะ
ของรถเมล์มอของเรานะคะก็คือจะมี3สายค่ะ
อืม
สายแรกก็คือรับตรงหน้าวัดพระศรีค่ะจะมีทั้งหมด3รอบรอบแรกคือ6โมง6โมงครึ่งแล้วก็7โมงครึ่งค่ะเป็นสายที่ late ที่สุด แล้วสายที่ 2ก็คือจะตรงสนามหลวงค่ะมี3สายเหมือนกัน6โมง6โมงครึ่ง7โมงครึ่งรับตรงข้างวัดโพแล้วก็ไล่มาแล้วก็สายสุดท้ายคันที่หนูนั่งมานะคะก็คือเป็นสายจตุจักรเริ่มจากตรง
อ๋อ
BTS หมอชิดค่ะแล้วก็ไล่ลงมาค่อยๆรับ
อืม ครับ
feel เหมือนรถประจำทางค่ะรถรับจ้างคุณป้าก็จะจำว่าสายนี้คนขึ้นตรงนี้ประจำเขาก็จะจอดรับมาเรื่อยๆจนถึงมอค่ะ
โอ้โหอันนี้คือแบบว่ายิงตรงมาจากกรุงเทพแล้วก็แต่ละสายก็มีเหมือนเป็น station ในการแวะรับต่างๆถ้าพูดถึงในภาษาคำพูดอะเป็นเหมือนรถแบบว่ารถนักเรียนอะถูกไหมไปรับตามบ้านถูกไหมตามจุดมาแล้วก็จะจำได้ว่าใครขึ้นที่ไหนกี่โมงยั่งไงบ้างอย่างที่เราสังเกตเนี่ยท่านผู้ชมจะมีพระสงฆ์มาถูกไหมพระสงฆ์ตอนเช้าเนี่ยเขาก็จะบิณฑบาตก่อนถูกไหม
ใช่ ใช บิณฑบาตก่อน
บิณฑบาตก่อนเสร็จแล้วเขาก็มาทำกิจวัตรประจำวันต่างๆแล้วก็มาเรียนได้ไหมครับแต่ละองค์แต่ละรูปเนี่ยก็จะมาไม่พร้อมกันตามจุดต่างๆว่าไปรับกี่โมงยังไงบ้างแต่ว่าเหมือนตอนเนี้ยเราคุยกับน้องนานแล้ว
ใช่
<laughs> ต้องถามน้องน้องรีบไปเรียนไหนไหมครับ
อ๋อเช้านี้หนูมีเรียนกรรมฐานค่ะที่ตึกใกล้ๆนี่เอง
กรรมฐาน
ใช่
งั้น ถ้าไม่เป็นการเสียมารยาทพี่ขอไปด้วยได้ไหมขอติดตามไปด้วยมันน่าสนใจมากเลยอะ
อ๋อได้ได้ค่ะได้
ได้นะ โอเคไหมครับท่านผู้ชมวิชาเรียนกรรมฐานนี้เดี๋ยวผมขอติดตามน้องไปด้วยครับไปครับท่านผู้ชม ไปครับ
Yeah, go
น่าจะอยู่ที่ตึก
Yeah, go for you.
โอเคครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่ที่หน้าอาคารวิปัสสนานะครับซึ่งเป็นวิชาหลักของที่นี่เลยไม่ว่าจะเป็นปี 1 2 3 4 ยังไงก็ต้องเรียนวิชานี้เป็นวิชาที่เป็นไฟบังคับของพระพุทธศาสนาอยู่แล้วซึ่งบรรยากาศข้างในอ่ะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวผมพาไปดูเพราะว่าตัวผมเองอ่ะยังไม่เคยเห็นเหมือนกันว่าบรรยากาศการวิปัสสนาเป็นยังไงบ้างเพราะปกติเรียนแต่คณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์ไปดูครับว่าข้างในเป็นยังไงไป ข้างในก็จะเรียน3อย่างก็คือจะมีทำสมาธิเดินวิปัสสนาแล้วก็จะมีฟังธรรมด้วยนี่ครับแล้วซึ่งที่ข้างในเนี่ยที่จะมาฟังธรรมต่างๆไม่ใช่มีพระไทยอย่างเดียวนะจะมีพระต่างชาติด้วยอันนี้เดี๋ยวมาดูข้างในว่าเป็นยังไงบ้างเพราะอันนี้ด้วยการถ่ายทำแบบเรียวๆเดินเข้ามาผมก็ยังเห็นข้างในเป็นยังไงบ้างไปดูพร้อมกันครับ พระอาจารย์ครับอันนี้วิปัสสนานี้ตรงนี้ประมาณกี่นาทีชั่วโมงหนึ่ง
เป็นคาบเรียนก็ประมาณสัก2
เป็น
ชั่วโมง
2 ชั่วโมงอ๋อ
ใช่
ก็จะเป็นคาบเรียนนะครับอยู่ที่ตึกอาคารวิปัสสนาเนี่ยก็จะประมาณ2ชั่วโมง2คาบเรียนอยู่ที่อยู่ตรงนี้ต้องทำสมาธิฟังธรรมต่างๆเดินวิปัสสนาประมาณ2ชั่วโมง
Yeah, go to you. Yeah, go to you.
ก็เดินขึ้นมาถึงห้องปฏิบัติธรรมเรียบร้อยนะครับก็จะมีทั้งพระสงฆ์แล้วก็เป็นนักศึกษานะครับที่จะนั่งปฏิบัติธรรมอยู่แล้วก็ทำวิปัสสนาต่างๆแล้วก็เดี๋ยวจะมีฟังธรรมด้วย
Yeah, go to you.
นี่น่าจะเริ่มพิธีการแล้วครับตอนนี้ สวัสดีครับพระอาจารย์
เจริญพร
ครับก็พระอาจารย์ครับในวิชาของเนี่ยครับปฏิบัติธรรมเนี่ยมีแบบว่าเรียนทั้งหมดพระกี่รูปแล้วก็นักศึกษากี่คนครับ
ต้อง บอกตามนี้ก็วิชาพระกรรมฐานเนี่ยส่วนมากโดยมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยเนี่ยจะเป็นวิชาที่ทางมหาลัยได้ให้กับ นิสิตได้ฝึกเกี่ยวกับการทำสมาธิการนั่งกรรมฐานจริงๆแล้วมหาวิทยาลัยของเราเนี่ยมีสาขาหลายที่ดังนั้นทุกมหาวิทยาลัยทุกสาขาที่เป็นของย่อยของเราก็จะเรียนกรรมฐานด้วยฉะนั้นการเรียนวิชากรรมฐานเนี่ยเราจะเรียนทั้งหมดตั้งแต่ปี1ปี2ปี3แล้วก็ปี4
ก็คือครบเลยทุกปีทุกชั้นปีเลยครับ
ครบเลยทุกปีใช่ใช่ใช่
Yeah, go to you. รู้ว่าจะมองหน้าไหน ทุกๆภาคของไทย เดี๋ยวพวกเราพาไป ให้ทุกคนได้รู้ทั้งเรื่องเรียนกินเที่ยวเรียนฟิวช่วยเดี๋ยวจัดให้ถ้าพร้อมก็ไปลุยทุกอยู่รู้ให้จริง Go to you.
เดี๋ยวตอนจะมารีวิวสั้นๆนะครับก็คือว่าเมื่อกี้ผมได้วิปัสสนาเบาๆแล้วแล้วก็ได้เดินจงกรมไปด้วยรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่แบบโอเคนะรู้สึกดีดีเลยแหละเพราะว่ามันรู้สึกว่า มันเป็นหลักคำสอนที่แบบว่ามันเป็นพื้นฐานอยู่แล้วที่เราต้องมีสมาธิในการใช้ชีวิตต่างๆไม่ว่าจะเป็นการเรียนการใช้ชีวิตประจำวันหรือว่าการทำงานเนี่ยผมว่าสติมันคือการนำทางที่ดีเลยจริงๆแล้วอะพอได้ลองทำเนี่ยรู้สึกว่าแบบเฮ้ยทุกเช้าหรือทุกมหาลัยอะน่าจะเป็นแบบนี้นะน่าจะมีหลักตรงนี้เข้ามาก่อนเรียนสัก10 นาทีได้อย่างต่ำ10 นาที15 นาทีขึ้นไปเนี่ยผมว่า work เลยอันนี้รีวิวดีจริงๆครับ
Yeah, go to you. Yeah, go to you. Yeah, go to you. Yeah, go to you.
นี่นะครับภายในอาคารวิปัสสนานะครับก็จะมีห้องนิทรรศการที่อยู่จัดอยู่ข้างล่างแต่อยากให้อยู่นี่ครับหลวงพี่เนี่ยเป็นคนแนะนำแบบเบื้องลึกเลยว่าเป็นยังไงบ้างครับผม
กราบเจริญพรสำหรับห้องนิทรรศการห้องนี้ก็เป็นห้องจัดแสดงเกี่ยวกับประวัติความเป็นมาของผู้ที่ถวายที่ดินผู้มีศรัทธาในพุทธศาสนาแล้วก็ถวายที่ดินให้กับมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยก็คือท่านนายแพทย์รัศมี ท่านได้ถวายที่ดินให้กับมหาวิทยาลัยโดยตั้งต้น 84 ไร่ ที่บริเวณอำเภอวังน้อยในสถานที่นี้ทางมหาวิทยาลัยก็ได้จัดทำเป็นพิพิธภัณฑ์เพื่อระลึกถึงคุณงามความดีของรัศมี
Go to you. Yeah, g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 o to you.
ถามว่าทำไมถึงเป็นม
จุฬา
หาจุฬา พระองค์เขียนโดยพระองค์เองเลยว่าสถานที่นี้สร้างขึ้นสำหรับส่วนมหานิกาย จะให้ชื่อว่ามหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย
ก็คือท่านตั้งชื่อเองเลยแล้วก็หลังจากนั้นก็คือใช้ชื่อนี้มาตลอดไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไร
ตั้งชื่อเองเลย ใช่ ถือว่าเป็นสิ่งที่มีค่าที่สุด ของเราชาวมจร ที่เราได้เรียนแล้วก็ได้ใช้พระนามของพระองค์
นอกจากบรรยากาศที่มีความร่มรื่นและเงียบสงบแล้วนะครับมจรยังมีการเรียนการสอนที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวและยังได้ร่วมโครงการพัฒนาความเป็นเลิศของสถาบันอุดมศึกษาและพัฒนากำลังคนขั้นสูงหรือ Reinventing University ของกระทรวงอว.ในกลุ่มที่ 4 กลุ่มพัฒนาปัญญาและคุณธรรมด้วยหลักศาสนาครับภายใต้โครงการพัฒนาพุทธนวัตกรบัณฑิตพระนักเทศน์นักวิชาการนักสร้างแรงบันดาลใจตามแนวพระพุทธศาสนาครับตามตะวันกันไปเลยครับว่าการสร้างอินฟูสายพุทธเป็นยังไงไปดูเลยครับ
หลังจากเมื่อกี้นะครับเราได้ดูบรรยากาศของมหาวิทยาลัยมาเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้นะครับเป็นช่วงที่ต้องเข้าโหมดวิชาการจริงๆจังๆแล้วตอนนี้นะครับตอนอยู่กับพระอาจารย์
ครูสังฆวิริยกิจรองคณบดีคณะสังคมศาสตร์ฝ่ายวิชาการ
เข้าเรื่องเลยแล้วกันว่าเกี่ยวกับมหาวิทยาลัยครับมีการศึกษาอะไรยังไงบ้างครับแนวทางตอนนี้
คือมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยเป็นมหาวิทยาลัยสงฆ์เป็นมหาวิทยาลัยพระพุทธศาสนาที่สถาปนาโดยล้นเกล้ารัชกาลที่ 5 ตั้งแต่ปี 130 หรือกว่า100 ปีที่ผ่านมา วัตถุประสงค์ของการสถาปนาก็คือเพื่อจัดการศึกษาในรูปแบบของมหาวิทยาลัยหรือ University โดยมีวัตถุประสงค์ก็คือเพื่อจัดการศึกษาในส่วนของพระพุทธศาสนา และศาสตร์สมัยใหม่ในเชิงของการบูรณาการ อันนี้ถามว่าแล้วใครมาศึกษาใครมาเรียน
อืม ครับ
ตามสัดส่วนของมหาวิทยาลัยคือกำหนดไว้ที่พระอยู่ที่ประมาณสัก 60% ที่เหลือก็จะเป็นฆราวาสญาติโยมอย่างนี้โดยความหมายก็คือเป็นการจัดการศึกษาทั้งพระและฆราวาสที่มีผู้บริหารเป็นพระสงฆ์ในพระพุทธศาสนา
อืมครับ อืมซึ่งโอ้โฮอันนี้เป็นแนวคำว่าแปลกใหม่คือจริงๆมันไม่ได้แปลกใหม่หรอกแต่ว่าในทาง Gen ผมนะเหมือนที่เคยพูดไปว่าอาจจะยังไม่รู้แบบว่ามีอะไรขนาดนี้แต่ผมรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ในมุม Gen ผมนะมันว้าวมากในการที่พระพุทธศาสนารวมกับการศึกษาเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบอุ๊ยสามารถพัฒนาไปได้ไกลมากๆและยังไม่พอนะครับที่นี่เนี่ยยัง go แบบว่า international ด้วยถูกต้องไหมครับก็คือไปทั้งต่างประเทศด้วยแล้วก็รับคนจากต่างประเทศเข้ามาศึกษาด้วยถูกต้องไหมครับ
ครับซึ่งในปัจจุบันเนี้ยจากสถิติของสำนักทะเบียนและวัดผล
ครับ
มีนิสิตจากประเทศต่างๆที่เข้ามาเรียนที่มหาจุฬาเนี่ยเกินกว่า 27 ประเทศ 27 สัญชาติ แล้ว2ก็คือสถิติของสำนักทะเบียนในปีการศึกษาเนี้ยมีนักศึกษาที่เป็นต่างชาติเกินกว่า 2,000 รูปคนนะครับนั่นก็คือในส่วนของมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยของเราเนี่ยเปิดกว้าง
อืม อืม
ทั้ง พระทั้งโยมทั้งฆราวาสแล้วก็จากพี่น้องนานาชาติจากนานาชาติที่ไกลสุดก็เช่นสหรัฐอเมริกาจากเอสโตเนียจากรัสเซีย
อ
อย่างนี้เป็นต้นนั่นืก็คือนิสิตที่เข้ามาเรียนในมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยในปัจจุบัน
ม อ๋อถ้าพูดถึงง่ายคือเป็นเหมือนโครงการ Reinventing University ที่แบบว่าเป็นแนวสมัยใหม่พลิกโฉมจริงๆครับเพราะว่ามีทั้งอินฟลูเอนเซอร์จากต่างประเทศเนี่ยเข้ามาศึกษาที่มหาวิทยาลัยด้วยแล้วก็รู้สึกว่าอันเนี้ยมันจะเป็นการตอบโจทย์ในมุมยุคใหม่มากๆเลยครับพระอาจารย์ครับภายใต้ของโครงการ Reinventing University นะครับยังมีโครงการอะไรอีกไหมครับ
อันนี้สิ่งที่กำลังเกิดขึ้นในช่วงนี้ก็คือชื่อว่าโครงการพัฒนานวัตกรบัณฑิตพระนักเทศน์นักวิชาการนักสร้างแรงบันดาลใจตามแนวพระพุทธศาสนาถามว่าคืออะไรก็คือโดยความหมายก็คือสังคมไทยอยู่ภายใต้อิทธิพลของการเทศน์มหาชาติหรือเวสสันดรชาดก
ครับ
ดังนั้นกิจกรรมโครงการนี้จึงมีเป้าหมายก็คือเพื่อผลิตถ้าดูจากหนังสือนี้ก็คือใช้คำว่า
เป็นตัวนี้นะ
หลักสูตรฝึกอบรมบัณฑิตพระนักเทศน์
นักเทศน์
ถามว่าทำไมต้องผลิต ทำไมต้องเน้นไปที่กลุ่มเป้าหมายนี้
ครับ
ก็แปลว่าการเทศเนี่ยในวัดทุกวัดทั่วประเทศไทย 40,000 กว่าวัดเนี่ย ได้รับอิทธิพลจากการที่พระเข้าไปอยู่ในชุมชน ดังนั้นการที่มหาวิทยาลัยต้องการพลิกโฉมการนำเสนอการเทศมหาชาติในมิติใหม่ ที่นอกเหนือจากการเทศที่เน้นอาจจะเน้นเพื่อเป็นลักษณะของการโคสับประมาณนี้ก็คือการใช้ทำนองใช้เสียง
ครับ
ถ้าโปรดได้ง่ายก็คืออาจจะใช้คำว่าเหมือนเทศแหล่ เหมือนเทศแหล่แต่นี่เรากำลังจะผสมรวมทั้งในส่วนของการเทศ
ครับ
ที่เป็นทำนองแหล่ด้วยผสมทั้งตัววิชาการผสมทั้งตัวความรู้แล้วก็แก่นพระพุทธศาสนา อันนี้สิ่งที่จะเกิดขึ้นจากกิจกรรมโครงการนี้ก็คือในเบื้องต้นเนี่ยเราได้ทำหลักสูตรหรือว่าได้พัฒนาตัวเนื้อหาสาระในเชิงของวิชาการว่าในเทศมหาชาติทั้งหมดเนี่ยในแต่ละกันสะท้อนคิดหลักการอะไรที่เป็นหลักการทางพุทธศาสนา
อืม
เช่นแนวคิดของทานเนี่ยทำไมเวสสันดรชาดกต้องพูดถึงคำว่าทาน แปลว่าความหมายก็คือสังคมใดๆก็ช่าง เมื่อคนในสังคมรู้จักให้รู้จักแบ่งปันรู้จักเอื้ออาทรและกันแก่กันและกัน สังคมก็จะอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุขนั่นคือ concept ของคำว่าการให้ในมิติของคำว่าเวสสันตระชาตกะหรือชาดก
อืมครับ
อันนี้เมื่อเราจะนำสิ่งเหล่านี้สะท้อนออกไปสู่สังคม มันก็ต้องสร้างคนที่สามารถที่จะเป็นทั้งในส่วนของตัวหลักการด้วยการนำเสนอด้วยเป็นฟลูเอนเซอร์ด้วยที่สามารถนำสิ่งเหล่านี้เสนอไปสู่สาธารณะได้นั่นคือ concept และก็แก่นที่เป็นหัวใจของกิจกรรมโครงการนี้
อืม อืมโอ้โฮพูดมาขนาดนี้แล้วมีคำถามหนึ่งเกิดขึ้นมาเลยครับว่าในโครงการนี้ครับต้องเป็นพระอย่างเดียวไหมครับหรือว่าบุคคลทั่วไปนักศึกษานิสิตก็สามารถที่จะจอยตรงนี้ได้ครับ
ในเบื้องต้น
ครับ
เรากำหนดกลุ่มเป้าหมายไว้ที่พระก่อนแล้วถ้าเกิดว่าในกรณีในรุ่นต่อไปในครั้งต่อไปเราก็จะสามารถที่จะสร้างนักสร้างแรงบันดาลใจที่เขาเรียกว่าฟลูเอนเซอร์
อืม อืม
ก็สามารถเข้ามาร่วมกิจกรรมในฐานะที่จะเป็นผู้ที่สะท้อนส่งสิ่งที่เป็นชุดความรู้เหล่านี้สู่สาธารณะ
ครับ
มีนวัตกรแล้วมีคนที่สามารถผลิตชุดความรู้แล้วต้องมีนักสื่อสาร
มีคนถ่ายทอดออกไปให้
มีคนถ่ายทอดออกไปก็แปลว่านี่คือ
อัน
กลุ่มกระบวนการที่จะนำสิ่งเหล่านี้ไปสู่สาธารณะอันนี้ในส่วนกิจกรรมโครงการนี้เนี่ยกลุ่มเป้าหมายก็คือจะเป็นนิสิตของเราในชั้นปีที่2ถึงปีที่
อ
4มีการจัดฝึกือบรมในแต่ละรุ่นมีรุ่นที่1มีการเตรียมความพร้อมมีการขยายผลมีการส่งต่อเป็นรุ่นสู่รุ่น
ม ครับ
ในกระบวนการแรกเนี่ยเราก็จะมีการรวบรวมชุดความรู้ผลิตเป็นหนังสือแล้วก็ออกมาเป็นชุดคู่มือพอในชั้นืที่ 2เราก็จะจัดฝึกอบรม
อืม อ ม ครับ
ว่าสิ่งที่จะนำเสนอในเทศมหาชาติในการที่1พูดถึงอะไร
ครับ
มีวิธีการนำเสนออย่างไรจากการร้องแหล่แบบเดิมแบบโบราณเหมือนดูลิเกเหมือนดู นักร้องร้องแหล่เนี่ยเราก็มาเปลี่ยนเป็นการนำเสนอทำเป็นคลิปทำเป็นประเด็นสาธารณะที่สอดคล้องกับตัวหลักการที่เป็นแก่นทางพุทธศาสนาเพื่อนำเสนอว่าต้องนำเสนออะไรอย่างไร
ครับ อืม
แล้วชั้นที่3ก็คือนำไปสู่การส่งต่อและเผยแผ่สู่สาธารณะ
อืม
นั่นก็คือกระบวนการที่จะนำไปสู่การสะท้อนคิดในประเด็นที่ว่าในเรื่องของการบัณฑิตพระนักเทศน์ ที่เรากำลังดำเนินการอยู่แล้วก็ขับเคลื่อนอยู่นั่นก็คือสิ่งที่เป็นเป้าหมายและก็ความคาดหวังอันจะพึงเกิดขึ้น อันนี้ถามว่าเมื่อเราทำแล้วสิ่งที่จะเป็นการในการวัดผลคืออะไร คือสิ่งที่สะท้อนเป็นผลกลับว่าสิ่งที่เราลงทุนไปแล้วสิ่งที่เราทำไปแล้วเนี่ยมันส่งผลเป็นผลเชิงประจักษ์อย่างไรแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือเราเชื่อว่าผลที่เราทำเนี่ย จะเป็นผลเชิงประจักษ์สามารถเปลี่ยนพลิกและก็สามารถที่จะนำไปสู่การปรับค่านิยมทางสังคมผ่านค่านิยมของคำว่าเทศมหาชาติหรือเวสสันตรชาดกที่มีคุณลักษณะเด่นว่าได้เรื่องการให้ก็คือการเอื้ออาทร ดังนั้นสังคมถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่สังคมในคนในสังคมนี้รู้จักการให้รู้จักการแบ่งปันมีน้ำใจต่อกันและกันในทุกมิติสังคมก็จะเป็นสังคมแห่งการเกื้อกูลและสังคมแห่งสันติสุขตามแนวคติในทางพระพุทธศาสนา
บอกเลยว่าเป็นโครงการที่ครบมากๆแล้วก็ครอบคลุมมากๆก็คือมีทั้งผู้เริ่มผู้สร้างแล้วก็เป็นผู้ที่อาจแจกจ่ายออกไปก็คือครบหมดเลยเหมือนเผยแพร่วัฒนธรรมแล้วก็เผยแพร่การเรียนการสอนให้ได้มากยิ่งขึ้นให้รู้ว่ามหาวิทยาลัยทำอะไรอยู่และโครงการเป็นยังไงบ้างวันนี้นะครับก็ขอบคุณพระอาจารย์มากๆครับที่ให้ข้อมูลความรู้ต่างๆแล้วก็อธิบายเกี่ยวกับโครงการที่เกิดขึ้นในของมหาวิทยาลัยมากๆครับขอบคุณพระอาจารย์มากครับ
สาธุอนุโมทนา
เอาละครับรายการ Go2U วันนี้นะครับก็พาทุกท่านนะครับมาชื่นชมมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยนะครับก็คือบรรยากาศบอกเลยว่าสุดมากตามที่ท่านผู้ชมเห็นเลยนะครับแล้วก็ความแปลกตาของเรานั่นคือมีพระสงฆ์เนี่ยมาเรียนที่นี่ด้วยจริงๆมันเป็นเรื่องที่แบบผ่านมานานแล้วแหละแต่ว่ามันเป็นเรื่องใหม่ที่เรายังไม่รู้นะครับหลายๆคนอาจจะเป็นเฮ้ยว้าวขึ้นมานี่แหละครับเราจะมาเปิดโลกให้ท่านดูในรายการ Go2U นี่แหละครับสำหรับวันนี้นะครับรายการ Go2U นะครับก็หมดเวลาแล้วนะครับแต่ว่า EP หน้าเรายังมีนะครับยังไงฝากติดตามด้วยว่าเราจะไปมหาวิทยาลัยไหนกดติดตามไว้เลยครับเจอกันครับผม
จะมอไหนแม้จะไกลหรือไกลทั่วทุกภาคของไทยเดี๋ยวพวกเราพาไปให้ทุกคนได้รู้